สัตว์ผู้สร้าง พวกเขาเป็นผู้สร้างของธรรมชาติที่สร้างบ้านที่น่าทึ่งทั่วทุกมุมของเราเลย มาสำรวจกันว่าเขาเป็นใครกันบ้าง พวกเขาก็คือสิ่งมีชีวิตที่สร้างที่อยู่อาศัยของตัวเองหรือสร้างบ้านของตัวเองนั่นเอง พวกเขาใช้สิ่งต่างๆ เช่นกิ่งไม้ดินทราย มาสร้างอะไรที่น่าทึ่งมากๆ อย่างเช่นเจ้าบีเวอร์จอมยุ่งเนี่ยนะ เขาใช้ไม้แล้วก็ดินในการสร้างเขื่อนที่ใหญ่มากในแม่น้ำ แล้วเขื่อนเหล่านี้ก็เป็นบ่อน้ำที่พวกเขาอยู่อาศัยกัน ส่วนเจ้านี่ก็คือจอมปลวก ปลวกก็เป็นแมลงตัวเล็กที่สร้างกองดินขนาดใหญ่มาก กองดินพวกนี้เหมือนตึกสูงที่พวกปลวกอาศัยอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่เลย ส่วนเจ้านกจะสร้างรังจากกิ่งไม้ ใบไม้และก็หญ้า เขาจะสร้างบ้านที่อบอุ่นอยู่บนต้นไม้หรือบนพื้นดิน เพื่อให้ไข่ได้ปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นด้วยนะ นี่คือมด มดขุดอุโมงค์ใต้ดินแล้วก็สร้างเนินดินขนาดใหญ่ เมืองนี้มันคึกคักมากเพราะมดใช้สำหรับอยู่อาศัยแล้วก็เก็บอาหารด้วย ส่วนเจ้าแมงมุมก็จะสร้างใยเหนียวๆเพื่อเอาไว้จับแมลงเป็นอาหารเย็นของพวกมัน บางทีก็เป็นเส้นๆ บางทีก็เป็นรูปกลม เห็นไหมครับว่าสัตว์สร้างบ้านได้น่าทึ่งมากๆเลย เขาเหมือนเป็นสถาปนิกของพวกสัตว์ทั้งหลายเลยนะ เก่งมากๆ อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ